สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2565 ปรีวิวเจอเอซีมิลานคืนนี้นะครับ ไฟบังคับถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะนะครับ รวมไปถึงมาอัปเดตข่าวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแบบล่าสุดกันด้วยว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Suzuki Swift Power You Up Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า 140,000 คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณคอลล่าแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวน้ำมัน สิวอักเสบช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วย สนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ด้านบนได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ฝากไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับ แล้วก็ในเพจเนี่ยเขามีกิจกรรมแจกของรางวัลดีๆให้กับแฟนเชลซีมากมายนะครับ ฝากไปติดตาม Singha world of Football กันด้วยนะครับ รวมไปถึงฝากยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปลุยกันเลย แล้วก็ยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูก ขับลมแก้ท้องอืดนะครับ ไปจัดกันได้อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมันยาวนานกว่า 4 ปี บอกมาจากช่องผมสั่งครบ 1,500 ลด 100 บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ตลาดนักเตะก่อน เอาเรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก่อนนะครับ ก็ทางฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ไป จัดคลิปนะฮะ อัดคลิปลงในช่อง YouTube ของตัวเองแล้วก็อัปเดตล่าสุดดังนี้ โรมาโนบอกว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวจากสื่อเยอรมัน สื่อฝรั่งเศสที่ปฏิเสธการตรวจร่างกายของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับเชลซีบอกว่าไม่จริงไม่จริงไม่จริง แต่โรมาโนย้ำอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่าเรื่องที่เอ็นคุนคูไปตรวจร่างกายกับเชลซีจริงแน่นอนยืนยันได้ โรมาโนย้ำแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่าต่อให้ฝั่งเยอรมันฝรั่งเศสจะบอกว่าไม่จริงตรวจร่างกายกับเชลซีไม่จริงแต่โรมาโน confirm ว่าตรวจแล้วแน่นอน 100% นะครับ โรมาโนบอกว่าเอ็นคุนคูเนี่ยดูจะ happy กับข้อเสนอที่เชลซียื่นให้ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่เอ็นคุนคูเขาดูโอเคกับเชลซีเพราะว่าเชลซีแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าอยากเซ็นสัญญามากๆ อยากเซ็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มีการติดต่อตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วติดต่อกันอยู่นานหลายวันหลายสัปดาห์หลายเดือน แต่สุดท้ายไลป์ซิกไม่ขาย อย่างไรก็ตามครับด้วยความสัมพันธ์ของเชลซีกับไลป์ซิกที่ดีเยี่ยมต่อกัน เคยไปซื้อ Werner เข้ามา แล้วก็ขาย Werner คืนกลับเข้าไปทำให้ดีลที่เชลซีคุยกับไลป์ซิกเรื่องเอ็นคุนคูเนี่ยมันไม่ล้ม และไปสู่ step การตรวจร่างกายกันได้ด้วย ซึ่งตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าในแง่ของเงื่อนไขส่วนตัวกับเอ็นคุนคูบรรลุข้อตกลงไปแล้ว โรมาโน่บอกว่า step ต่อไปคือจะใช้ความสัมพันธ์ในการตกลงค่าตัวกับไลป์ซิกโดยเร็วที่สุด ซึ่งเชลซียินดีจ่ายแพงกว่าค่าฉีกสัญญา เพราะกลัวโดนทีมอื่นมาแย่งปีหน้า เช่นเรอัลมาดริดนะครับกำลังหาตัวแทนระยะยาวของคาริมเบนเซม่ามองข้ามไม่ได้แอตมาดริดก็กำลังมองหากองหน้ารุ่นใหม่ คนใหม่เหมือนกันก็มองข้ามไม่ได้ หรือจะเป็นในอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นมองข้ามทีมเหล่านี้ไม่ได้ เชลซีไม่อยากโดนทีมอื่นมาตัดหน้าก็เลยจ่ายเงินแพงกว่าค่าฉีกสัญญาเพื่อจองตัวไปเลยนะครับ แต่โรมาโน่บอกว่า detail การจ่ายเงินเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไป ซึ่งท่อนนี้ถ้าให้ตีความก็คืออาจจะจ่ายแพงกว่าเดิม แต่จ่ายเป็นงวดๆก็ได้ อาจจะไม่ได้แบบจ่ายก้อนเดียวตุ้มเกิน 60 ล้านยูโรแล้วจบ อาจจะแบ่งจ่ายก็ได้นะครับ ซึ่งไลป์ซิกเองก็ดู happy ดีครับทำให้ตอนนี้ใช้คำว่าใกล้ถึงเวลาเซ็นสัญญานะครับโรมาโน่ใช้คำว่าเซตนะ เตรียมใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะเซ็นสัญญา เอ็นคุนคูจะอยู่กับไลป์ซิกก่อนจนจบฤดูกาลแล้วค่อยย้ายมาอยู่กับเชลซีในซัมเมอร์ 2023 นะครับ ไม่ใช่ย้ายในเดือนมกราคมนะ มาซัมเมอร์หน้าเลย โรมาโน่ปิดท้ายด้วยครับว่าตอนนี้ดีลใกล้จะจบแล้ว แต่โรมาโน่บอกว่าต้องรอให้ถึงกระบวนการเซ็นสัญญาก่อนถึงจะใช้คำว่า here we go ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไปไม่ถึง step ที่เตรียมลงนามเตรียมเซ็นสัญญา ตอนนี้ใช้คำว่าใกล้เซ็นใกล้ปิดดีลนะครับ ยังไม่ here we go แต่โรมาโน่บอกด้วยนะว่าตอนนี้ทิศทางคือเชิงบวกมากๆแล้วที่นักเตะจะย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับ ก็ฟังมาประมาณนี้ก็ตามที่ผมไลฟ์วิเคราะห์ไปเมื่อวานผมว่า 70% 70% นะครับ กับโอกาสที่เชลซีจะได้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมีโอกาสพลิกไหม มี มันยังเหลืออีก 30% ไง แล้วต่อให้ here we go แล้วผมก็ยังให้ 90 ผมก็ยังไม่ได้ให้100เรามาถึงจุดที่ถ้ายังไม่ชูเสื้อ ถ้ายังไม่ประกาศผ่าน Official สโมสร ยังไม่ร้อยเด็ดขาดนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องของเอ็นคุนคูนะครับ ทางโรมาโน่ยังบอกด้วยนะครับว่า ข่าวที่เชลซียังคงให้ความสนใจยอสโก กวาดิโอนเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ ซึ่งเมื่อซัมเมอร์ก่อนเชลซีเคยเตรียมยื่นข้อเสนอกว่า 80 ล้านยูโร หรือ 68 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อ แต่นักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลป์ซิกไปก่อน เพียงแต่เชลซีก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ แล้วก็จะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมต่อเนื่องในการเจรจา แมตต์ลอบอกด้วยนะครับว่าสาเหตุที่เชลซีสนใจกวาดิโอนเพราะว่าตัวเก๋าอย่างเตียโกซิวาเนี่ยอายุ 38 แล้ว บางทีอาจถึงเวลาที่จะกลับไปเล่นให้ฟลูมิเนเซ่ทีมในลีกบ้านเกิดบราซิล เพื่อแขวนสตั๊ดส่วนอนาคตของคาลิดูคูลิบาลีที่โดน drop ในยุคแกรมพอตเตอร์เนี่ยคงยังไม่โดนขายเร็วๆนี้หรอก เพราะว่าเพิ่งย้ายมาเอง แต่ก็ต้องรอดูว่าแกรมพอตเตอร์จะให้โอกาสลงเล่นอีกทีเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับซึ่งพอเราตั้งข้อสงสัยในข่าวของแมตต์ลอไปแล้วนะครับที่แมตต์ลอตั้งข้อสงสัยว่า คูลิบาลีเนี่ยไม่โดนขายหรอกแต่จะได้เล่นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ไม่รู้ซึ่งเมื่อวานนี้ครับใน press conference ก่อนที่จะแข่ง UCL ค่ำคืนนี้นะครับคูลิบาลีเป็นนักเตะเชลซีที่มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเขาก็โดนถามหลายประเด็นที่น่าสนใจแต่ว่าหลักๆจะพูดถึงการที่ยังไม่ได้โอกาสลงสนาม คูลิบาลีบอกว่ามันก็เป็นความจริงแหละที่ผมยังไม่ได้ลงเล่นในยุคของกุนซือใหม่ แต่ผมสบายดีผมรู้ว่าเดี๋ยวโอกาสของผมเนี่ยมันจะมาถึงแน่ เรามีเกมให้เล่นมากมายผมทุ่มเททุกอย่างในการซ้อมและต่อให้ไม่ได้ลงเล่นผมก็จะทุ่มเทแบบนี้เสมอ ผมคิดว่าตอนนี้ตัวเองกำลังซ้อมได้ดีจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้แกรมพอตเตอร์เห็นว่า ผมช่วยเหลือเชลซีในสนามได้และผมพร้อมแล้วสำหรับนัดแรกในยุคของเขา อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผมอยากให้เชลซีชนะในเกมคืนนี้ไว้ก่อนเรื่องโอกาสของผมไว้ว่ากันทีหลังเอาเชลซีชนะก่อน เราเริ่มต้นได้ไม่ดีใน UCL จากการเสมอ1แพ้1ดังนั้นเราต้องพยายามชนะ AC มิลานให้ได้เพื่อโอกาสเข้ารอบเราเตรียมตัวกันมาดีแล้วก็หวังว่าจะคว้าชัยชนะได้ แกรมพอตเตอร์ก็โดนถามถึงเรื่องของคูลิบารี่เหมือนกันครับว่าโอ้โหนี่คือ กองหลังชั้นนำจากเซเรียอาเลยนะแต่ว่าทำไม2นัดที่ผ่านมาพอตเตอร์ไม่ให้ลงเล่นและจะให้ลงเล่นเมื่อไหร่ พอตเตอร์บอกว่าผมประทับใจในตัวคูลิบารี่มากๆเขาเป็นคนที่ถ่อมตน แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ว่าต้องรอเล็กน้อยนะเพื่อโอกาสลงเล่นการตอบสนองของคูลิบารี่อ่ะ perfect มหัศจรรย์คุณอาจจะเห็นข่าวบอกว่านักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นต้องไม่มีความสุขเสมอไปแต่เคสของคูลิบารี่มันแตกต่างการตอบสนองของเขายอดเยี่ยมเขาซ้อมหนักมากแล้วก็ซ้อมได้ดีด้วยซึ่งการย้ายประเทศเนี่ยมันไม่ง่ายมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะต้องให้เวลานักเตะในการปรับตัวแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคูลิบารี่เป็นนักเตะชั้นยอด character ก็ดีเยี่ยมและเดี๋ยวอีกไม่นานคูลิบารี่จะมีส่วนสำคัญต่อเชลซีอย่างแน่นอนนะครับก็ confirm นะว่าเดี๋ยวให้โอกาสแน่แค่รอเวลาให้คูลิบารี่ปรับตัวให้ได้หน่อยนะครับซึ่งถ้าถามว่าต้องปรับตัวส่วนไหนนะครับทาง The Athletic UK เคยเขียนคอลัมน์วิเคราะห์เอาไว้ว่าคูลิบารี่แข็งแกร่งมีความเร็วเข้าปะทะดีแต่ปัญหาคือลูกกลางอากาศ สถิติการหม่งบอลเนี่ยยังไม่สูงเท่าไหร่ซึ่งพอลองมาคิดดู มันก็อาจจะจริงก็ได้นะครับ อย่างเช่นเกม UCL ที่เจอกับ ทางดินาโมซาเกร็บที่เราแพ้นัดแรกยุคทูเคิลน่ะจังหวะประตูที่เสียก็มีช็อตที่คูลิบารีเขากระโดดหม่งพลาดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่ต้องให้เวลาคูลิบารีในการปรับตัวหน่อยแต่ว่าพอตเตอร์ก็ยืนยันเองนะครับว่า เดี๋ยวก็กลับมาได้ เดี๋ยวก็ได้โอกาสลงเล่นแน่นอนก็ให้กำลังใจคาริดูคูลิบารีนะครับจะได้ลงเล่นคืนนี้ไหมเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะฮะทีนี้ครับมาอัปเดตสภาพทีมกันหน่อย จากปากของแกรมพอตเตอร์นะครับ เริ่มที่เอดูอาร์เมนดี้ครับเอดูอาร์เมนดี้กลับมาซ้อมได้สักพักแล้วความคืบหน้าดีมากแล้วก็คืนนี้จะมีชื่อเป็นขุมกำลังของทีมแน่นอน ส่วนการแย่งมือหนึ่งกับเกป้าอารีซาบาลากานะครับพอตเตอร์บอกว่ายังไม่รีบด่วนตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นมือหนึ่งเพราะว่ามันก็ยังเหลืออีกต้องหลายเกมให้ตัดสินแต่พอตเตอร์ก็ยอมรับนะครับว่าอยากจะช่วยทั้งสองคนเขาอยากช่วยให้เกป้ากลับมาสนุกกับการเล่นฟุตบอลแล้วก็นัดที่เจอกับคริสตัลพาเลสก็โชว์ฟอร์มได้ดีเขาอยากให้เอดูอาร์เมนดี้กลับมาฟิตหายเจ็บโดยไวและการมีนายด่านที่ดี2คนถือว่าเป็นเรื่องที่โค้ชชอบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เมนดี้ลงได้อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวสำรองนะครับเอ็นโกโลกองเต้ครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายนะครับพอตเตอร์บอกว่า หายเจ็บแล้วลงซ้อมไปเยอะแล้วแต่ยังไม่ได้ซ้อมรวมแบบเต็มที่ตอนนี้ต้องค่อยๆสร้างความฟิตให้นักเตะหน่อยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่านี่คือช่วงที่ ฟุตบอลลงแข่งกันทุก3วันนะครับสรุปก็คือใกล้แล้วแต่คืนนี้น่าจะยังไม่ผ่านความฟิตลงสนามนะครับบางทีอาจจะต้องรอเป็นเกมลีกนัดถัดไปซึ่งถามว่าเสียหายไหมโคตรเสียหายครับไม่มีเอ็นโกโลกองเต้ขาดมิดฟิลด์ตัวตัดเกมตรงกลางสนามคอยเบรกเกมรุกคู่ต่อสู้อันนี้ถือว่าเสียหายจริงๆ จอร์จินโญ่กับไคฮาแวร์ตซ์ที่โดนเปลี่ยนออกนะครับพอตเตอร์บอกว่าจอร์จินโญ่เจ็บที่หน้าท้องเล็กน้อยแต่ลงซ้อมได้ตามปกติแล้วเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนฮาแวร์ตซ์โดนเปลี่ยนเพราะเจ็บนิดหน่อยเหมือนกันแต่ก็ซ้อมได้ตามปกติแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะอันนี้คือเป็นบทสัมภาษณ์ฝั่งเชลซีนะครับ มีบทสัมภาษณ์ของฟิคาโยโทโมรีด้วยนะครับโทโมรีนี่ก็เป็นเด็กปั้นของเชลซีนะครับจากคอปแฮมนะครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า ผมรู้เสมอว่าเราจะเจอกับเชลซีผมเดาออกตั้งแต่ก่อนจับสลากแล้วและในที่สุดก็ได้เจอกันจริงๆมันน่าตื่นเต้นมากๆตอนที่จับสลากมาเจอเชลซีเนี่ยเพื่อนๆต่างแซวผมว่าเฮ้ย เอ็งรู้ได้ไงวะเอ็งเห็นอนาคตเหรอวะนะฮะโทโมรี่ก็บอกว่าผมดีใจยินดีที่ได้เจอกับเชลซีทีมเก่าอีกครั้งแต่ผมจะสู้เพื่อ3แต้มเหมือนกันผมมีเพื่อนหลายคนที่เชลซีแต่เมื่อลงสนามเมื่อนกหวีดดังขึ้นเราจะไม่ใช่เพื่อนกันชั่วคราวนะครับก็ พูดดีนะผมว่าโทโมรี่ก็พูดให้เกียรติทั้ง2ทีมนะครับก็ยังตื่นเต้นดีใจที่ได้เจอกับทีมเก่าแต่ก็ลงมาในสนามอ่ะคุณลงแข่งในฐานะนักเตะเอซีมิลานเขาก็ต้องเต็มที่จะให้มาแบบโอ้ยอมเพื่อนกันมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเขาก็ต้องโฟกัสกับเอซีมิลานเป็นหลักก็คืนนี้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จะยินดีต้อนรับฟิคาโยโทโมรี่กลับสู่เชลซีอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็มีโอลิวิเย่ชิรูด้วยนะครับก็จะยินดีต้อนรับชิรูด้วยพยายามไปหาบทสัมภาษณ์มาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอถ้าเจอเดี๋ยวเอามาฝากในเพจนะครับชิรูเนี่ยโอ้โหผมว่าหลายคนรักด้วยเพราะว่าปีที่ได้แชมป์ UCL ก็มีบทบาทสำคัญใช่ไหมโดยเฉพาะประตูชัยที่ยิงใส่แอตมาดริดนะครับก็ยินดีหลายคนที่ได้กลับมานัดนี้แต่ว่าสกอร์ขอเป็นฝั่งเชลซีนะ ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของ สภาพทีมแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับเอา ฝั่งเชลซีก่อนนะครับก็คืนนี้นะครับเตะตี 2นะย้ำนะถ่ายทอดสดผ่านทาง beIN Sport นะครับสถานการณ์เชลซีคือตอนนี้มีแค่แต้มเดียวเล่นมา2นัด แพ้ซาเกร็บเสมอซาลซ์บวกนะครับไฟบังคับนะถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะถ้านัดนี้ไม่ชนะโอกาสตกรอบเกิน 80% เลยครับ มิลานผลงานชนะ1เสมอ1มี4แต้มนะครับเชลซีเนี่ยนัดล่าสุดแซงชนะคริสตัลพาเลสมาได้2-1นะครับสภาพทีมก็ย้ำไปแล้วว่าเสียดายที่กองเต้น่าจะไม่ผ่านความฟิตนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยพวกเอดูอาร์เมนดี้จอร์จินโยไคฮาเวสน่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้หมดนอกจากนี้ครับมาร์คคูคูเรยาก็มีภาพว่ากลับมาซ้อมแล้วแล้วก็ใน press conference เนี่ย พอตเตอร์ไม่ได้พูดถึงคูคูเรยาเป็นกรณีพิเศษดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับมาร์คคูคูเรยานะครับ ด้าน AC มิลานครับของกุนซือสเตฟานโน ปิโอลีนะครับก็ ผลงานของพวกเขาเนี่ยถือว่ายังใช้ได้นะ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1อยู่อันดับ5ของเซเรียอาถ้าดูจากองค์รวมก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่แต่ที่น่าหนักใจแทน AC มิลานคือโอ้โหสภาพทีมนักเตะเจ็บกันเพียบครับเตโอแอคนองเดสเจ็บซีมงเคียเจ็บไมค์เมยองประตูมือ1เจ็บอเล็กซิสเซเลแมเกอร์เจ็บอเลสซานโดฟอเรนซีคนนี้เจ็บยาวซลาตันอิบราฮิโมวิชเจ็บยาวดาวิดี้คาลาเบรียเจ็บรวมไปถึงต้องเช็คความฟิตจูเนียร์เมสซิอัสด้วย นะครับเรียกว่าสภาพทีมมิลานยวบพอสมควรครับแล้วก็หลายคนเนี่ย สามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นตัวหลักเหมือนกันนะ Head to Head นะครับเชลซีเคยเจอกับเอซีมิลานมาในรอบแบ่งกลุ่ม UCL นะครับเมื่อปี 1999 ถึง 2000 นะครับตอนเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอ 0-0 นะครับไปเล่นที่ซานซิโร่เสมอ 1-1 โดนนำไปก่อนจากโอลิเวอร์เบียร์โฮฟนะครับแต่ว่ามาตีเสมอได้จากอดีตกัปตันทีมของเราก็คือเดนิสไวส์นะครับ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะว่า 2 นัดแรกไม่ชนะเนี่ยตกรอบชัวร์แล้วหรือยัง ไปค้นหาข้อมูลมาให้มีนะทีมที่2นัดแรกไม่ชนะแล้วเข้ารอบนะครับอย่างเช่นอาร์เซนอลปี 2015-16 ครับอยู่กลุ่มเดียวกับซาเกร็บโอลิมเปียกอสแล้วก็บาเยิร์น2นัดแรกอาร์เซนอลไม่มีแม้แต่แต้มเดียวครับแพ้2นัดแรกเลยนะครับแต่ไปคืนฟอร์มนัดที่3ชนะบาเยิร์นได้ และนัดที่ 4 ไปเยือนบาเยิร์นโดนบาเยิร์นถล่ม 4 นัดเนี่ยเท่ากับว่าชนะ 1 แพ้ 3 กลับไปเสี่ยงตกรอบอีกครั้งแต่พวกเขาไปเก็บซาเกร็บกับโอลิมเปียกอสใน 2 นัดสุดท้ายได้ทำให้อาร์เซนอลผ่านเข้ารอบไป เพราะฉะนั้นในมุมมองของเชลซีถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย อาร์เซนอลตอนนั้นยากกว่าด้วยนะ เพราะ 2 นัด 0 แต้ม เชลซีอ่ะ ยัง 2 นัด 1 แต้มไงแล้วมิลานก็แข็งนะแต่มิลานถ้าเทียบกับบาเยิร์นน่ะบาเยิร์นจะแข็งกว่าด้วยเพราะฉะนั้น อาร์เซนอลยังเคยทำได้อะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคาดหวังว่า มันก็ยังพอมีลุ้นอยู่เหมือนกันนัดนี้นะครับก็เหมือนที่บอกไปไฟบังคับว่ามันต้องชนะนะครับถ้าชนะเราจะมี4แต้มถ้ามี4แต้มเนี่ยนัดที่ไปเยือนมิลานขอไม่แพ้เสมอก็ได้เป็น5แล้ว2นัดสุดท้ายพยายามเก็บ ซาเกร็บกับซาลซ์บวกให้ได้ โอกาสเข้ารอบก็ยังมีแต่ถ้านัดนี้ สมมติเสมออีกเนี่ย มันจะกลายเป็น4 3นัด2แต้มและถ้านัดหน้าไม่ชนะอีกถ้ามันกลายเป็นแบบ4นัด3แต้มสมมตินะอันนั้นก็ต้องทำใจครับว่าก็มีโอกาสตกสูงผมใช้คำว่าถ้าชนะนัดนี้โอกาสเข้ารอบตกรอบเนี่ยกลับมาแบบ 50-50 เลยนะแต่ถ้าไม่ชนะหรือถึงขั้นแพ้เนี่ยเกิน 80% ตอนนี้ผมให้โอกาสตกก็สักประมาณแบบ 60-70% แล้วนะเพราะว่า2นัดแรกเราเริ่มต้นได้ไม่ดีมันก็จะวัดจากคืนนี้แหละนะครับทีนี้ครับมาดูรายชื่อที่คาดจาก WhoScored WhoScored ให้เชลซียังเล่น 4-3-3 นะครับก็ back four เป็นเกป้าชิลเวลซิลวาโฟฟาน่าริสเจมตรงกลางเนี่ยถ้าจอจินโยไม่ฟิตนี่ก็งานเข้าเหมือนกันนะ เพราะว่าถึงแม้จะเล่นไม่ดีแต่ว่ากองเต้ก็ไม่อยู่ไงถ้าจอจินโยไม่อยู่อีกก็งานเข้าซึ่งไม่รู้จะใช้เป็นเซตนี้หรือเปล่าเมาส์โควาซิตคอนเนอร์กาลาเกอร์แต่ผมว่าถ้าไม่มี holding midfield เลยผมว่าก็งานหยาบเหมือนกันว่ะ ผมว่างานหยาบส่วนปีกเนี่ยเขาให้เป็นพูลิซิกโอบาเมยองแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิง ในมุมของผม ผมว่า เอากราบซ้ายก่อนแล้วกัน ผมว่าเบนชิเวล นะครับอาจจะมีนัดที่เขาดีมากก็คือนัดที่เวสต์แฮมชนะ 2-1 วันนั้นลงมาเปลี่ยนเกมเลยแต่ดูนั้นล่าสุดชิเวลยังไม่สมบูรณ์จริงๆนะคือการที่แกเจ็บหนักไปเหมือนจังหวะจากโคนยังไม่เป๊ะนะครับแล้วก็เกมรับมีปัญหา ผมกลับรู้สึกว่านัดนี้ถ้าคูคูเรย่าหายป่วยแล้วผมมองว่าน่าลองให้คูคูเรย่าเล่นก่อนเหมือนกันนะ แล้วก็ ตรงระบบกองหลังควรจะเล่นหลัง4หรือหลัง3เนี่ย จริงๆถ้าเกิดมีกองเต้อยู่อ่ะผมว่าเล่นหลัง4ได้ แต่พอเราไม่มีกลางตัวแบบที่เก่งเรื่องเกมรับเนี่ย3คนเนี้ยเมาส์โควาซิตกาลาเกอร์มีใครเก่งเกมรับไหมผมว่าก็ไม่มีนะแม้กระทั่งเดนิสซากาเรียที่เราไปเซ็นมาจากยูเว่ยืมตัวมาเนี่ยซากาเรียก็ไม่ใช่กลางรับนะเป็น box to box และยังไม่ได้เล่นสักนัดด้วย อาจจะมีลอฟตัสชีกแต่ลอฟตัสชีกก็ไม่ใช่ตัวตัดเกมไงผมเลยคิดว่าถ้าเล่นหลัง4แล้วใช้กลางที่แบบไม่เด่นเกมรับสักคนเลยอ่ะ ผมว่า รั่วว่ะผมว่าโดนตรงกลางว่ะโดนเจาะว่ะผมเลยรู้สึกว่าถ้าในเมื่อตรงกลางมันหลวมมันยวบขนาดเนี้ย ผมกลับเชียร์ให้เล่นหลัง3นะ ปกติแล้ว หลัง 4 ก็น่าสนใจคนก็เชียร์หลัง 4 กันเยอะแต่ผมแค่มองว่าถ้าไม่มีทั้งกองเต้ ที่เจ็บไปและจอร์จินโญ่ก็ต้องมารอเช็คฟิตเนี่ย ผมว่าหลัง3ไหมเพื่ออย่างน้อยๆอ่ะเติมคูลิบารี่มาเป็น3เซนเตอร์เผื่อตรงกลางมันหลวมมาเนี่ยข้างหลังมันยังเหลือ3ที่ผ่านมามันเหลือ2บางทีเหลือ1ด้วยเพราะ pressing สูงจัด นะครับผมเลยแบบโดยส่วนตัวคิดว่าถ้ากองเต้ลงไม่ได้และถ้าเกิดจอร์จินโญ่ลงไม่ได้ด้วยนะผมจะค่อนข้างเชียร์หลัง3มากกว่าก็ส่งคูลิบารี่ลงมาสักคนหนึ่งนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยกาลาเกอร์ก็น่าลองให้โอกาสเหมือนกันเพราะว่านัดล่าสุดได้ความมั่นใจยิงประตูชัยพาทีมชนะนะครับพูลิซิกลงมามีแอสซิสต์นะครับเอาจริงๆป่ะถ้าเอาจากชื่อชั้นเนี่ย บางทีอาจจะเป็นฮาเวส ถ้าผ่านความฟิตได้อาจจะเป็นฮาเวสแต่ผมมาถึงในจุดที่ ผมว่าวัดจากฟอร์มดีกว่าอย่างเมสันเมาส์เนี่ยพักบ้างก็ได้ฟอร์มไม่ดีกับสโมสรมาหลายนัดแล้วนะครับ เมสันเมาส์เนี่ยพักบ้างก็ได้ฮาแวร์ตซ์เนี่ยพักบ้างก็ได้ลองให้กาลาเกอร์แทนเมาส์สักนัดให้พูลิซิช แทน ฮาแวร์ตซ์สักนัดหรือโอบาเมยองเนี่ย นัดล่าสุดเล่นดียิงได้ให้ลงต่อแต่อย่างอาร์มันโดโบรยาเนี่ยน่าลองให้โอกาสมากขึ้นเหมือนกันผมว่ามันถึงจุดที่คนที่เล่นไม่ดีน่าจะต้องแบบพักบ้างแล้วให้โอกาสคนที่ เขาควรได้เล่นบ้างอันนี้ในมุมของผมนะครับมันต้องแฟร์หน่อยส่วนมิลานนะครับคาดว่าปีโอลี่จะมาแผน 4-2-3-1 นะครับก็ ประตูเนี่ยจะเป็นตาตารูซานูนะครับคนนี้เคยมีข่าวกับเชลซีด้วยนะครับกองหลังมีเซจินโยเดสมีกาลูลูมีฟิคาโยโทโมรีแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเปาโลตูเร่ คู่กลางเป็นเบนาเซอร์กับซานโดรโตนาลีนะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกเนี่ยเป็นชาวเดเคตาลาเร่คนนี้เล่นกลางรุกก็ได้เล่นปีกขวาก็ได้นะครับแล้วก็ปีกสองข้างเป็นราฟาเอลเลอาเชลซีอยากได้ปีกขวาเป็นอันเตเรบิชครับแล้วก็กองหน้านักเตะเก่าของเราครับโอลิวิเยชิรูนะครับ ฮูสกอร์ให้เชลซีเฉือนชนะ 2-1 นะครับโดยส่วนตัวผมว่าไม่ง่ายผมว่า โหเจอมิลานนะครับแล้วเชลซีเป็นทีมที่แบบเจอทีมจากอิตาลีแล้วไม่ค่อยถูกโฉลกนะในบอลยุโรปนะครับเวลาเธอเจอทีมจากอิตาลีแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอกาสไม่ชนะมีไหมก็มีนะคือผมยังรู้สึกว่าเล่นในบ้านและสภาพทีมสมบูรณ์กว่าเนี่ย ไม่น่าแพ้นะคิดว่านะแต่โอกาสเสมอก็มีครับเพียงแต่ยังขอกัดฟันเชื่อลึกๆก็ทีมกูกูก็ต้องเชียร์ทีมกูปะวะ นะแล้วมิลานเนี่ยตัวเจ็บเนี่ยดูดิ โอ้โห 8-9 คนน่ะ ถ้ามันจะชนะใน UCL นัดแรกมันก็ต้องนัดนี้แหละวะ ขอเอาใจช่วยให้เชลซี เฉือนละกัน 2-1 อ่ะ 2-1 ให้เฉือนละกันนะครับสาธุนะครับขอชนะบ้างเถอะไม่งั้นเดี๋ยวจะปลิวเดี๋ยวจะไปยูโรป้าเอานะฮะอ่ะก็เดี๋ยวมารอดูคืนนี้ 2:00 นเจอกันไลฟ์หลังเกมนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีนะครับแล้วก็ทาง ยาถ่าย 123 ด้วยนะครับ รวมไปถึงสปอนเซอร์อื่นๆด้วยครับ ทาง Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบแล้วก็ของสโมสรเชลซี Suzuki Swift Power Yo Up การันตียอดขายกว่า 140,000 คันแล้วนะครับ รวมไปถึงคอล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องปีเตอร์โบสมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้ปีเตอร์โบสขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันนะครับ เจอกันคืนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย